สวัสดีครับ Multicamp ครับผม วันนี้นะครับเรามาคุยเรื่องมีด Recon Tanto นะครับไปดูวิดีโอย้อนหลังเอาทั้งซีรีส์เลย วันนี้ คลิปนี้นะครับเป็นมีดใบตายนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Recon ซีรีส์ Recon Tanto นะครับ ตัวนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น
จะแตกต่างกับตัวอื่น
เพื่อนๆตรงนี้ผลิตที่ไต้หวันนะครับ เพราะยังทำที่ญี่ปุ่นอยู่ แต่เหล็กคนละเบอร์กันนะครับ ความหนาของเหล็กก็จะไม่เท่ากันเห็นไหมครับ มีดใบตายตัวนี้นะครับ
เออ
และถ้าไปดูคลิปของ Cold Steel แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันแข็งแรงมากๆเลยนะครับ
พอถ่ายเหล็กเห็นแม่ชีนั่งอยู่ข้างหลังนี่ฮาเลยวะ
<laughs> ลองไปดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้มันมากับซอง เมื่อกี้พยายามจะหาให้ดูอยู่ นะครับ นี่ เป็นซองคลายเด็กอย่างนี้แหละนะครับ ง่ายๆก็อยู่ในแพ็คอย่างนี้นะครับ ราคาค่าตัว 4,000 บาทนะครับ ที่นี่ขาย 4,000 ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้ และก็มีไม่เยอะนะ ถ้าอยากได้ส่วนลด 10% ง่ายๆ ถ่ายรูปมีดอะไรก็ได้ โพสต์กับคุณ นะครับ
เสียพุง
ลงอะไรก็ได้โพสต์มาปุ๊บ
เพื่อนตีอยู่
พี่ครับผมจะซื้อตัวนี้ขอส่วนลดหน่อยครับ มาเลยจัดให้ลดให้ 10% ถึงวันที่ 15 ธันวาคม เฉพาะมีดตระกูล Recon Tanto เท่านั้นนะครับ ส่งให้เพื่อนๆร่วมสนุกกัน คู่กับมีดปอกผลไม้อะไรก็ได้พลาเพออะไรก็ได้นะครับ มาเลยนะ อ่ะมาดูเรตติ้งดีกว่านะอย่าให้เสียเวลากันมาก
ไอ้นี่ด้าม G10 ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เป็นด้ามยาง
เป็นด้ามยาง
เป็นด้ามยาง คุณภาพเหล็ก 1095 เนื่องจากมันเป็นเหล็ก high carbon นะครับ ก็ประมาณ 4 ดาวนะครับ คือมันแข็งแล้วก็รับเองได้
เป็นเหล็กอะไรนะ
high carbon 1095 มันจะไม่เหมือน AUS 8A อย่างนี้ ส่วนด้ามจับด้ามเป็นยางก็ ประมาณ 4 ดาวนะ ผมว่ามันก็หนึบมือดี แต่นานๆมันอาจจะเหนียวอันนี้พูดตรงๆนะครับ แต่คงนานระดับ 5 ปี 10 ปีหายก่อน ระบบการล็อกไม่มีก็เอาไป 5 ดาว แข็งแรงมากนะครับ ความคุ้มค่าราคา 4,000 บาททำที่ญี่ปุ่นนะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว ภาพรวมนะครับ ผมว่านะ เอาไประดับ 5 ดาวเลย 4,000 บาทได้อย่างนี้แถมส่วนลดอีกต่างหากนะครับ สุดยอด อ้าว เข้าไปเป็นเพื่อนเราในไลน์หรือโพสต์ในไลน์ถามซื้อก็ได้นะครับ MultiCamp2010 YouTube ดูวิดีโอย้อนหลัง MultiCamp2010 คิดอะไรไม่ออกเข้า Instagram MultiCamp2010 ไปเป็นเพื่อนกัน หรือเข้าไปใน Google ก็ได้นะครับ MultiCamp2010 ขอบคุณครับ
Recon The Series Mini Recon 1 XL ใบใต้